สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุด Facebook จักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้มีการโพสต์ข้อความโดยมีใจความว่า เรื่องข้าวสารของแม่น้องชมพู่ น้าแต่แอบอ้างท่านรองนพ ไม่เป็นเรื่องจริง วันนี้ให้คนไปเยือนหาท่านรองนพแล้วนะครับเรื่องข้าวสารตอนนี้ทางแม่สาวิ กลับได้ทำการลบคลิป เรื่องข้าวสาร ที่ได้อ้างว่าท่านผู้การ เป็นคนจัดส่งมาให้ เดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆตอนนี้ท่านได้รู้เรื่องแล้ว นะครับ บอกว่าไม่เคยส่งให้ ไม่เคยรู้จัก ไม่เคยสนิทสนม ไม่ได้ส่งข้าวสารให้นะครับ ไม่รู้เรื่องนี้แก่ที่ท่านรอง สองคนนี้ทำเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่จริงค่ะ และได้ลงมาสืบเป็นชุดที่3ท่านเป็นนายตำรวจนักสืบน้ำดี คนหนึ่งเลยครับ ทำหลายคดีเช่น สาวทอมที่ถูกฆ่าที่จังหวัดกาญจนบุรี ท่านรองอิทธิพรและท่านรองนพสิน เป็นคู่หูกันนักสืบมือดีของประเทศไทย จะบอกว่าท่านรวยและมีรถเบนซ์ รถหรูเปิดประทุน ถ้าคดียังไม่จบ ท่านยังไม่ช่วยใครหรอกครับ ถ้าช่วยก็คงช่วยแบบเงียบๆแต่นี่เอาชื่อมาอวดอ้าง เวลาจะช่วยเหลือใคร เวลาทำงานท่านก็จะเป็นคนดุดุหน่อย ตอนทำงานแต่เลิกงานท่านใจดีมากครับ ถ้าช่วยเหลือใครท่านชอบออกสื่อ ช่วยเหลือใครปิดทองหลังพระ ไม่ให้ใครเอาชื่อลงออกสื่อ ส่วนพ่อผมก็คือพนักงานส่งน้ำแข็ง แม่ผมทำไร่ทำนาจบนะครับฮ่าฮ่าฮ่า กูแค่เสือกเก่งแค่นั้น ข้าวสารเป็นเหตุลบคลิปลบโพสต์ แม่สากับน้าแต่ฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากโพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าสองพี่น้องพากันลบคลิปแทบไม่ทัน สุดยอดนักสืบข่าวไวทันใจ โอ้ยเละละงานนี้ หวังว่าตำรวจน้ำดีอย่างท่านคงไม่นิ่งเฉย กับการที่นำชื่อมาแอบอ้าง ท่านก็เป็นผู้ถือกฎหมายคนหนึ่ง หวังเป็นอย่างยิ่งที่ท่านจะดำเนินการทางกฎหมายเพื่อตัวท่านจะได้ไม่ต้องโดนคอรหา และสงสัยในตัวท่าน ในทางไม่ดีไม่ควรท่านเป็นถึงตำรวจท่านผู้ใหญ่ การกล่าวอ้างถึงท่านมันส่งผลกระทบถึงท่าน คนที่ติดตามคดีจะตั้งข้อสงสัยในตัวท่าน แน่ๆว่าทำไมเขาถึงนำชื่อของท่านมาว่า สนิทสนมดูแลกัน และท่านเป็นชุดหนึ่งที่ทำคดีนี้ มันทำให้ท่านถูกมองว่าจะทำคดียุติธรรมหรือไม่ เพื่อสิ้นข้อกังขาใดๆในตัวท่าน คงเห็นท่านทำอะไรสักอย่าง เราจะได้สนิทใจว่าท่านมิได้ให้ความเป็นส่วนตัวใดๆ กับฝ่ายไหนที่เกี่ยวข้อง กับคดีทั้งสิ้น มันจะทำให้ท่านดูไม่ดี ไม่อยากให้ตำรวจน้ำดีอย่างท่านต้องถูกคำคอรหาและตั้งข้อสงสัย จากคนที่ติดตามคดีนี้ หวังว่าท่านคงจะได้เห็นข้อความนี้ เป็นห่วงท่านจริงๆค่ะ ใช่ค่ะสองท่านนี้เป็นนักสืบระดับแถวหน้า ตำรวจน้ำดีของไทยเลยก็ว่าได้ คดีดังๆที่สองท่านทำไว้เยอะมาก เช่นคดีผอ.ก๊อฟ ใช่ค่ะ ไม่อยากเห็นท่านต้องมีข้อคอรหา เพราะเรื่องแบบนี้เลยเพราะตั้งแต่มีคนโพสต์ เอาชื่อท่านมาอ้างคนก็ตั้งข้อสงสัยแล้ว ใช่ค่ะสืบมาสองท่านนี้เป็นนักสืบน้ำดีมากๆและเก่งสุดยอดแถมรถสวยอีกต่างหาก โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า ฮ่าฮ่าฮ่าแล้ว FC ที่อีแม่อวยมากว่าแสนดีรู้หรือยัง ตอบได้เลยว่า FC แม่รักแม่และเหนียวแน่นมาก จะอยู่กอดคอกันจนจมธรณีแน่นอน ถึงจะลบโพสต์ลบคลิปแต่ท่านผู้ใหญ่ที่ส่งข้าว เพื่อให้แจกกับชาวบ้านกกอกด้วยนะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีมากส่งข้าวเหนียวมาตั้ง3 ตัน น่าจะแจกจ่ายให้พี่น้องบ้านกกอกเลยนะ อย่าเก็บไว้เองนะฮ่าฮ่าฮ่าอยากเห็นหน้าไอ้เหลี่ยมหน้ามอกและไอ้เขียว ว่าหน้ามันตอนโป๊แตกจะเป็นยังไง เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับน้องจักร เด็กส่งน้ำแข็ง นามล้อเล่นเด็กส่งน้ำแข็ง รู้นามจริงแล้วจะหนาวกันทุกคน สุดหล่อแน่จริงๆครับ เอาไปเลยครับล้านไลค์ จิกไม่ปล่อยเลยนะไอเด็กดื้อฮ่าฮ่าฮ่า พ่อพี่ทำงานห้องดับจิตหนาวพอไหม นายเก่งมากจักรีสุดยอดจัดไปเลยครับ จัดหนักจัดเต็มเลยนะแอบอ้างเพื่ออะไรแล้วได้ข้าวมาจากใคร กูงง เสียงยายสมควรภาคในคลิปคือจะดีใจแหง จอมปลอมชัดๆนายตำรวจส่งมาให้พนา โอ้ยเนาะกูเพีย น้องจักรีก็ได้คอมเมนต์ต่อว่าตอนนี้ลบโพสต์ ลบโพสต์ลบคลิปไปทั้งสองคนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่า ทั้งสองคนคงโกรธเกลียดผมแล้วล่ะ ตอนนี้ฮ่าฮ่าฮ่าคิดถึงก็มาหาเลยนะครับในตัวจังหวัดมุกดาหาร และล่าสุดเพจดังก็ได้มีการโพสต์ข้อความเช่นกัน โดยมีการโพสต์ข้อความ โดยมีใจความว่า ไปจิกรูปข้างบ้านมาแล้วเอาแล้วมึงดูเม้นที่กูวงฮ่าฮ่าฮ่า สันดานเห็นแก่ได้ ออกมาตั้งแต่เด็กนะมึง เนี่ยเพื่อนรักกูบอกว่าให้สั่งสอนลูก ให้เป็นคนดีบ้างเถอะ ไม่ใช่สั่งสอนลูกให้เป็นคนโกหก ผ่านสื่อสอนลูกให้เป็นคนเห็นแก่ตัว เรื่องนี้ไม่ขอโทษเด็กโทษพ่อและแม่ ไม่รู้จักสั่งสอน โดยเพจดังได้โพสต์ความคิดเห็นของแม่น้องชมพู่ ในโพสต์โพสต์หนึ่งโดยแม่น้องชมพู่ได้แสดงความคิดเห็น ข้าวเหนียวมาให้เราค่ะ ถึงแม้ใครจะไม่เห็นท่านแต่เราเห็นท่านตลอดเวลาเป็นกำลังใจให้ตำรวจทุกคน ทุกนายนะคะ นะแต่ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อตำรวจส่งมาให้ก็น่าจะเข้าใจนะ แม่น้องชมพู่ตอบกลับว่า ท่านเป็นผู้การนครบาล 7ที่ทำคดีน้องค่ะ เมตตาเรามาตลอด หลังจากโพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่าครอบครัวนี้บ่งบอกเลยว่า เลวยันโคตรน้าขโมยหนูก็มีมาแล้ว เรื่องข้าวสารหลานไม่ให้นี่จิบจิบนะฮ่าฮ่าฮ่า โซเชียลท่านหนึ่งก็บอกว่า เหตุข้าวเหนียวที่บริษัทเพชรสยาม พัฒธัญญาจำกัด ได้บอกว่าที่ส่งมา3 ตันผ่านแม่น้องชมพู่ ให้แจกให้กับชาวบ้านกกอกด้วยไม่ใช่เหรอคะ คดีไปถึงไหนแล้วสดิ้งไม่ถามผู้การบ้างเหรอ ข้าวอ่ะแบ่งให้ชาวบ้านกับ FC ด้วย สดิ้งได้ตอบกลับว่าไม่แบ่งค่ะ กินพอดีครบปีเลย โซเชียลท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่าแอดคนสวยคะ ข้าวเหนียวของผู้การหรือของแม่สาเองกันแน่ ซื้อเองแล้วให้คนมาส่งแล้วบอกว่าผู้การส่งมาให้ สงสัยจริงๆค่ะ เพจดังก็ได้ตอบกลับว่าของบริษัทหนึ่งส่งมาให้เพื่อนรักของกู เอาไปแจก ผู้การนครบาล7อีแม่แอบอ้างท่านทำไมคะถ้าท่านเมตตามาตลอดมีหน้าล่ะคดีถึงไม่คืบหน้า เรายังมีคลิปเสียงกับภาพวับวับแวมแวมอยู่นะ เรื่องราวจะเปิดขึ้นทุกวันอีกไม่นานคงรู้หมด แอดเอ้ย FC คนหนึ่งที่คอยดูอยู่ห่างๆไลน์ผบ.ตร.ก็เงียบ นี่ผู้การภาค7อีกล่ะ จะปูเสือรอว่าจะเงียบอีกหรือเปล่าช่างกล้าเนาะอ้างจริงคำว่าท่าน